ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เป็นไงวันนี้มาร่วมงาน
ครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทาง Daily News มากๆนะครับผมที่เอ็นดูพวกเรา PROXIE นะครับให้พวกเรา PROXIE เนี่ยมีโอกาสได้มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่ๆ Daily News ด้วยซึ่งวันนี้ก็เป็นวันครบรอบ 60 ปีของพี่ๆ Daily News แล้วใช่ไหมครับ PROXIE เองก็รู้สึกว่าเราได้เติบโตไปพร้อมๆกับ Daily News ครับผมถือว่าเราเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นแบบเด็กทารกตัวน้อยๆแล้วกันของพี่ๆ Daily News แล้วกันนะครับผมก็อยากให้พี่ๆ Daily News เนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็เอ็นดูพวกเรา PROXIE ไปนานๆครับ
งั้นให้อวยพรเพิ่มทุกคนที่กินละกัน
อ่ะ
นะครับ ก็ขอบคุณ10ปีนะครับเดลินิวส์คุณก็ขอให้สร้างสรรค์สิ่งดีๆนะครับผมให้คนไทยอยู่กับพวกเราเป็นนานๆนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญฝาก PROXIE ด้วยนะครับ
มาถึงบ้างเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเป็นไงบ้าง
อย่างแรกเลยฮะ
こんにちは
คนนี้เชื่อ
เอาไม่ใช่
こんばんはこんばんはPROXIE
PROXIE ですPROXIE です
เป็นโอกาสที่ดีมากๆของพวกเรา PROXIE แล้วก็วง T-POP วงอื่นๆนะครับที่ได้ไปแสดงที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็จริงๆเป็นครั้งแรกของพวกเราเหมือนกันนะครับ ที่ได้ไป
ใช่ครับ
perform นอกประเทศครับ แล้วก็ตอนเราไปเราก็ตั้งใจเตรียมโชว์ไป แล้วก็ได้เจอกับแฟนคลับชาวญี่ปุ่น แล้วก็ชาวไทยที่ทุกคนก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็หวังว่าเราจะได้กลับไปอีกครับผม
จริง
เป็นไงบ้างแบบบรรยากาศเล่าให้ฟังหน่อย
คือจริงๆรู้สึกว่าอากาศค่อนข้างเย็น
หนาวหนาวหนาว
เย็นนะสบาย
ครับอันดับแรกคือลงเครื่องปุ๊บเหมือนเราแบบอยู่ในห้องแอร์เลยคืออากาศดีมากแล้วก็รู้สึกว่าวันที่เราไปวันนั้นนะครับคือนอกจากมีแฟนๆญี่ปุ่นแล้วเนี่ยมีชาวต่างชาติประเทศอื่นๆด้วยครับผมที่ผมสังเกตก็จะอาจจะมีคนแบบคนจีนคนไต้หวันหรือว่าคนเกาหลีเองหรือแม้กระทั่งคนไทยเองที่ตามดูพวกเรา
ใช่
PROXIE ด้วยก็ขอบคุณมากๆครับผมที่แบบช่วยกันสนับสนุนทั้งพวกเรา PROXIE เองแล้วก็พี่ๆน้องๆ T-Pop วงอื่นด้วยครับผมซึ่งวันนั้นคืออย่างที่น้องกรบอกคือแต่ละคนก็แบบแสดงความเป็น T-Pop ของแต่ละวงได้แบบได้ shine มากๆผมรู้สึกดีใจมากๆที่มีแฟนๆเริ่มรู้จักวงการ T-Pop มากขึ้นพวกเราก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยจะมีแฟนๆต่างชาติจะให้ความสนใจแล้วก็รักวงการ T-Pop แบบเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
แล้วเรามีความประทับใจอะไรอีกไหมนอกจากอากาศที่มันเย็นแล้ว
ก็สำหรับตัวคิมเองเนี่ยความประทับใจคือประทับใจในส่วนของ คนที่มาชมการแสดงครับผมวันนั้น คือด้วยความที่เราไปเนี่ยแบบตอนนั้นเนี่ยไปญี่ปุ่นคือรู้สึกว่าเราเหมือนกลับมาเริ่มใหม่อีกครั้งเราเป็นค่อนข้างเรียกว่าเป็นแทบจะ nobody เลยก็ได้อะ
ใช่ใช่ใช่
ที่นั่นเราเหมือนไปเริ่มใหม่อีกครั้งครับผมซึ่งความรู้สึกเนี่ยมัน fresh เหมือนเราตอนแบบได้เดบิวต์อีกรอบนึงเลยครับผมซึ่งแล้วคิมเองเนี่ยก็รู้สึกว่าได้ energy จากคนดูมามากคือกระทั่งเขาแม้ว่าเขาไม่รู้จักเราแต่ว่าเขาแบบเขาเชียร์เราเขาแบบว่า enjoy ไปกับเรามากๆเลยครับก็เป็น feeling ที่แบบ happy แล้วก็ดีใจมากๆแล้วก็คิดถึงเหมือนกันนะผมแบบคิดถึงตัวเองตอนแรกที่กลับไปเดบิวต์ครับตอนแรก
เขารู้สึกว่าแบบนอกจากประสบการณ์ที่เราได้ คือเราได้เรียนรู้แบบการทำงานหลาย ๆ อย่างมากๆครับเพราะว่าเหมือนเราเริ่มต้นวงการบันเทิงมาก็อยู่ในประเทศไทยมาตลอดใช่ไหมแต่ว่าพอได้ไปทำงานนอกประเทศเนี่ยคือเราได้เห็นการจัดการทุก
ใช่
ๆ อย่างระบบระเบียบต่าง ๆ ที่ต่างประเทศเขาทำกันอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามจะเรียนรู้แล้วก็นำมาปรับใช้กับสิ่งที่เราทำงานอยู่ทุกวันให้มันดีขึ้น
อีกหนึ่งสีสันที่คิดว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่สำหรับคิมเองนะคือการสัมภาษณ์สื่อต่างประเทศครับเพราะว่าการสัมภาษณ์สื่อต่างประเทศคือสื่อเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมครับเขาจะพูดภาษาญี่ปุ่นแล้วเองก็มีล่ามนะครับผมซึ่งคือพี่ดีนะของเรานะครับแล้วก็พี่โรตะครับใช่ก็แบบ
ครับพี่
translate ไป translate มาครับผมซึ่งก็แบบเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่มากๆจริงๆครับ
แล้ววิกเตอร์รู้สึกไงบ้าง
ตอนสัมภาษณ์
ไปญี่ปุ่นนะ เยอะเยอะ
รอบนี้ไปแล้ว feeling มันแปลกเพราะว่าเราไปเพื่อทำงานด้วย
อ่า
อ่า
มันแปลกกว่าไปเที่ยวว่าเที่ยวมันชิลๆได้แบบ joy ๆได้แต่ว่าการทำงานก็ต้องซีเรียสมากขึ้นแต่ว่าเหมือน ไม่รู้ครับผมไปญี่ปุ่นผมชอบวัฒนธรรมเขาก็แบบก็เป็น
พูดญี่ปุ่นได้ยัง
experience ใหม่พูดญี่ปุ่นได้ยังありがとうこんにちは
<laughs>
さようなら
โอ้ย
ใช่ครับแต่ว่าเหมือนชอบบรรยากาศญี่ปุ่น แล้วก็ได้มี free day วันหนึ่งก็ไปเที่ยวซื้อกาแฟ
อืม อืมดีอะ
อ่า ล่าสุดดีกว่ากับเพลงที่เพิ่งปล่อยไปที่ร่วมงานกับเนเน่
ครับผม
เป็นไงบ้างก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งเราเลยหรือเปล่า
จริงๆครับก็รู้สึกดีใจแล้วกันครับที่ได้ร่วมงานกับน้องเนเน่นะครับเพราะด้วยความที่น้องเนเน่เนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากๆคือพวกเรา PROXIE เองอะรู้จักน้องเนเน่อยู่แล้วครับว่าแบบน้องเขามีผลงานอะไรเขาผ่านแบบรายการแบบว่าสุดๆมาจริงๆแล้วรู้สึกว่าเหมือนเรา PROXIE พอเจอน้องเนเน่แรกๆเราอาจจะมีความเกรงๆกันนิดนึงครับผมเพราะเรารู้สึกว่าเราแบบกลายเป็นแบบเด็กตัวกระเปียกเลยพอเจอน้องเนเน่แต่ว่าต้องขอบคุณน้องเนเน่ที่เขาเป็นคนที่แบบมีความ friendly และเป็นคนที่ chill มากครับผมผมรู้สึกว่าน้องเนเน่เป็นคนที่แบบ เป็นกันเองมากๆคือเขาแบบว่าไม่ได้แบบ ทำให้รู้สึกว่าเหมือนเราแบบอยู่คนละที่กันเลยรู้สึกว่าเราแบบกลมกลืนกันแล้วก็เป็นกลุ่มก้อนเดียวกันมากๆแล้วน้องเนเน่คือ energy เยอะมากแล้วในเรื่องของ part เต้นคือน้องรับท่าไวมากๆครับคือแบบจนผมตกใจผมถามว่าอุ้ยน้องเนเน่คือแบบนี่ขนาดแบบว่าไม่ได้เต้นนานแล้วน้องบอกผมว่าน้องอ่ะไม่ได้เต้นมาหลายปีแล้วครับผมแล้วผมก็แบบ ต้องรื้อฟื้นใหม่ผมบอกว่าขนาดน้องไม่เต้นมานานน้องเต้นดีกว่าพี่อีกอะไรเงี้ยผมก็แซวน้องไปอะไรเงี้ยครับใช่
ไม่ได้ว่าเหมือนเราได้ทำงานกับ professional เลยหรือเปล่า
จริงครับได้ทำงานกับระดับมืออาชีพเลยครับ
แล้วการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างเห็นแบบมีบรรยากาศแบบว่า summer สุดๆไปเลย
เรียกได้ว่าแปลกใหม่นะของแต่ก็คุ้นชินนะฮะ
อ่าใช่ใช่
คือเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างซ่า fresh ครับที่สำคัญคือเราเต้นกันกลางแดดอยู่แล้ว ซึ่งแต่ว่าทุกคนคือไม่อ่อมนะครับผมแบบ cheer up กันสุดๆเลย แล้วก็ใน MV เนี่ยมีแบบมีท่าเต้นเจ๋งๆน่ารักน่ารักหลายอันเลยครับอยากให้ทุกคนได้ไปลองดูดีครับผมใน MV แล้วก็มีแบบ message ต่างๆลองไปดูกันครับ
เอามาถึงสุดท้ายผลงานที่หลายๆคนรอคอยก็คือโซโล่
ครับผม
ตอนนี้ก็ปล่อยไปสองคนแล้วล่าสุดคือรักกัน
ครับ
กระแสตอบรับดีมาก
ก็รู้สึกขอบคุณแล้วกันครับแล้วก็ดีใจครับผมที่เวลาผมแบบไปเจอพี่ๆสื่อต่างๆอะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบว่าชอบ vibe ของเพลงรู้สึกว่าบอกว่าฟังแล้วรู้สึกแบบเป็น feel เหมือนเพลงประกอบละครอะไรเงี้ยครับผมผมรู้สึกว่าก็ดีใจครับที่แต่ละคนแบบว่าชื่นชอบเพลงแล้วก็บางคนก็ทยอยเริ่มแต่ละคนเริ่มมีให้ความสนใจแล้วกันครับทยอยมาทำ challenge เป็นภาษามือแล้วผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่เหมือนเราก็แบบเป็นตัวแทนคนหนึ่งแล้วกันครับที่อยากจะส่งมอบหรือว่าถ่ายทอดภาษามือให้ทุกคนแบบได้รู้จักกันว่าจริงๆแล้วภาษามือเนี่ยมันเป็นภาษามือที่แบบมีความสวยงามแล้วมันสามารถสื่อความหมายในเนื้อเพลงในประโยคได้ดีมากๆอะไรเงี้ย
ทำไมพี่กันถึงเลือกใช้ challenge เป็นภาษา
เพราะว่าหนึ่งการรู้สึกว่าเพลงการเป็นเพลงค่อนข้างเป็นเพลงช้าด้วยครับและการรู้สึกว่าถ้าเราได้ใช้ภาษามือในการสื่อสารเพลงครับผมรู้สึกว่าทุกคนสามารถเข้าใจ meaning ของเพลงได้แบบโดยปริยายเลยผ่านแบบภาษามือโดยที่แบบอาจจะไม่จำเป็นต้องฟังเพลงก็ได้ผมรู้สึกว่าสามารถส่งผ่านทุกๆคนได้จริงๆอะไรเงี้ยครับ
อ่ะสุดท้ายละ ใครจะ spoil solo ต่อไปคะ
ครับผมก็ที่จะปล่อยในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นเพลงเอ้ยไม่เอ้ยก็ไม่มีใครห้าม
เอ้ย
เอาวิกเตอร์ดีกว่า spoil หน่อยสิ
กันเลย เออวิกเตอร์มา
ยังไงน้องชาย
ปล่อยเพลงตัวเอง
spoil solo ของใคร
หมายถึงว่าของกับคิดว่าใครแบบ
ใครเป็นคนต่อไป
คนต่อไปนี่
ใครคือคนต่อไป
ยังไงดียังไง
แบบใบ้หน่อยให้เป็นแฟนไปทาย
เป็นคนต่อไปครับ
บอกไปเลยว่าผมเองแหละครับ
ผม
<laughs>
อ่ะยังไงยังไงอยากพูดไหม
อะไรนะครับ
ก่อนอยากพูดไหม
ก็อยากจะให้รอติดตาม
มันดูเลิกลักนะเรา
เราอยากจะให้รอติดตามโซโล่กันจริงๆ เพราะว่า ต้องยอมรับว่ากรเองก็ได้ฟังกับทุกคนแล้ว
อืม
ใช่และโคตรชอบของทุกคน และเชื่อว่ามันเป็นสีสันจริง ๆ ที่ทำให้ USER ทุกคนเนี่ยจะได้ฟังเพลงใหม่ๆตลอด แล้วก็จะได้รู้จักพวกเรา PROXIE ทั้ง 6 คนมากขึ้นครับ แล้วก็หวังว่าเราจะได้นำเพลงไป perform ในlet's say like
Let's say like special festival
แบบ ในงานต่างๆอะไร
งาน
festivals or like
แบบนี้นะครับ
festival พิเศษพิเศษ
events.
maybe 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 not
Maybe
เออเออ
เออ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 
เพราะว่าเราอินเตอร์ก็อินเตอร์แล้ว
เออ
เรา inter อาจจะเห็นพวกเราอีก5คนไปอยู่ข้างหลังแล้ว
อ่ะ
เป็น backup <laughs>
อ่ะสุดท้ายหน่อยสงกรานต์บอกแฟนๆหน่อยค่ะมาเจอกับ PROXIE พรุ่งนี้แล้วมีก็มีงานนะบอก
ใช่ครับ
ครับผม
เลยค่ะ
ใช่ครับก็พรุ่งนี้ในวันที่ 11 เมษายนนะครับผมก็มาเจอพวกเรา PROXIE ได้ตั้งแต่ประมาณ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปแล้วกันนะครับผมก็มาเตรียมตัว
จริงครับ
standby เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะครับเราจะมาม่วนจอยกันในงานช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับพวกเรา PROXIE เองก็เตรียมโชว์สนุกๆรอทุกคนอยู่ครับผมพรุ่งนี้เจอกันที่สยามพารากอนนะครับ
จริงครับผมแล้วก็ถ้าใครมาไม่ได้สะดวกมายังมาไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมสามารถดูตารางงานได้นะครับผมทาง PROXIE Official นะครับผมมีได้เรื่อยๆนะครับให้ทุกคนได้ติดตามกันอย่างแน่นอนครับผมฝาก PROXIE ด้วยนะครับ
นะฝากเพลงด้วยค่ะฝากเพลง
อ๋อฝากเพลง
ได้ครับ
สองคนของ
ใครเนี่ย
ฝากเกิดน้องชมด้วย
ได้ครับ
ได้ครับก็ฝากซิงเกิล solo project คนแรกของน้องชุกุลนะครับผมชอบใหม่ในลองบอก Just Talk นะครับก็ดู MV ได้แล้วใน YouTube PROXIE นะครับแล้วก็เพลงสามารถฟังได้ streaming ทุกแพลตฟอร์มแล้วแล้วหลังจากนั้นก็เป็นของผมนะครับผมชื่อเพลงว่าคนในใจ My Only One นะครับก็ ดูใน MV ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถทำ challenge ทั้งสองเพลงได้เลยนะครับผมของโชกุนก็ใส่ hashtag ชอบใหม่ในระบบ challenge ของการคือคนในใจ challenge นะครับแล้วก็ฝากล่าสุดด้วยแล้วกันครับเพิ่งปล่อยมาวันนี้ร้อนๆเลยครับผมก็เป็นเพลงโปรเจกต์ระหว่าง
ร้อนเลย
Pepsi PROXIE แล้วก็เนเน่นะครับผม
ร้อนเลยร้อนเลยร้อนเลย
ร้อนเลยร้อนเลยร้อนเลยทุกคน
ชื่อเพลงว่า ใจว่าใช่
ร้อนเลย
ใช่
100% You นะครับผมยังไงก็ฝากเพลงน่ารักน่ารักของเป๊ปซี่ด้วยนะครับเอาไปซ่ากันด้วยกันนะครับ
100% you ครับผม รับฟังได้เลยครับ
ไป
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ซ่าหน่อยไหม
ขอบคุณครับ กล้าหน่อย